ทานนะครับ กับท่านที่ได้ทรงบัตรเมืองไก่ของเฮาในปีนี้นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 21 เดือนกันยายนนะครับ
ไปยังล่ะ
กับคือมานี่นะครับเสาร์หน้าคงจะเป็นทางวัดบ้านจำลองหน่อยนะครับ เบรกไว้ก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องบ่เชื่อผมสิเก็บค่าทีเลย สวัสดีครับท่านนายก ท่านนายกเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับนายก สุวิทย์สอนศรีนะครับ นายกตำบลหัวสางเฮานะครับ มาฮอด มาถึงงานแล้วนะครับก็ขอเชิญท่าน ขอนั่งทางในศาลาเลยนะครับ ขอความอนุเคราะห์จะขอแจกให้แจกไปแค่น้ำนะครับเด้อขอน้ำให้แจกเลยนะครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับให้เพิ่นกินไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเตรียมมาหลาย เดี๋ยวเพิ่นกินน้ำอิ่มเพิ่นก็บ่กินข้าวหรอก เอาต้องวางแผนนะครับท่านผู้ใจ
จ้า
พี่น้องเฮากินน้ำอิ่มเพิ่นก็บ่กินข้าวเพิ่นก็มันก็จ่อย ลดต้นทุนไปอีกนะครับ
นี่แหละอยากได้ช็อตนี้แหละ
รับรองว่าพี่น้องมากมื้อนี้นะครับ อะไรทุกท่านนะครับรับรองว่าได้ติดกระตาเอาไปเมื่อบ้านนะครับ
ยั่วยั่ว
ขอถั่วให้หน่อยแม่
ติดครับ
ขอถั่วหน่อย
มีแต่คนงามๆเนาะ
อันนี้ตำแจกเลยวะ
บ้านไม่ไปหานะครับ
แจก
แจกไปเรื่อย
ถ้าไปบอกให้ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาคนสวยๆงามๆเลย แต่ว่ามันก็ไม่
ๆรอข้าวโพดนะแม่จะสวยมากรอข้าวโพดก่อนนะ
ครับพี่น้องเฮานะครับมาหอดมาถึงแล้วครับหลังจากท่านเอา สำหรับ พระอาหารนะครับประชาเทศแล้ว นางตามอัธยาศัยก่อนนะครับ อีกบ่โดนนะครับก็คงจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับทางศาสนา ท่านนายกก็มาถึงแล้วนะครับคงจะรอแต่ท่าน
อืมอยากได้ครกดีนี่
จะได้พวกนี้เหรอหนูให้ก็ได้อร่อยมากเลยนะแม่
จ้ะ
เราไม่ต้องตำค่ะเราโขกเอา โขกเอาแล้วก็คนเลยเดี๋ยวมัน จะเละมันจะละเอียด
อืมค่ะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ใช้ถุงบ่แม่
ใส่ถุงขอสองถุงเด้อ